สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มางานที่เราวิ่งวิ่งบ่อยแน่แต่ปกติจะถอยเข้านะครับ แล้วก็เดินหน้าออกเวลา บรรจุเสร็จนะครับ วันนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนทุกวัน วันนี้จะ เดินหน้าเข้าแล้วค่อยถอยออก เดินหน้าเข้าผมไม่ค่อยได้เดินหน้าเข้าแล้วไม่ค่อยถนัดนะ ไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยวพอไหมนะ แต่ผมเคยอยู่เลนสองนะครับ มันเลี้ยวแล้วหางสุดท้ายมันจะไม่พอนะครับ วันนี้ขอคล่อมเลนนิดนึง นะครับ ขอคล่อมเลนนิดนึง อ่ะคล่อมเลนเลย กลัวไม่พอไง จะอยู่ ต้องมาดูตอนถอยออกด้วยนะเพื่อนๆ รอดูตอนถอยออก พอละถ้าเงี้ยพอ ถ้าอยู่เลนสองไม่พอจริงๆ อุ๊ยอุ๊ย แน่เกือบโดนเสา ก็เหมือนง่ายนะครับ เดินหน้าเข้านะ แต่เดี๋ยวบรรจุเสร็จนะครับ มันจะมีรถหกล้อนะครับ มาถ่าย อ่า เป็นลักษณะถอยตูดชนกันแล้วก็ถ่ายสินค้าสองตู้ เฮ้ย มาหกล้อสองคัน นะครับ ใส่ในตู้เดียว ตู้ยาวตัวนี้เป็นตู้เอเย่นวันไห่นะครับ แล้วเราก็ต้องถอยยาวออกนะครับ ฝากเพื่อนๆรับชมด้วย แล้วมาดูว่าจะติดติดกล้องตรงไหนนะ น่าจะติดที่หน้าผากนี่แหละ ไม่น่าจะติดตรงอื่นได้ นะ แต่ดูดูก่อนดูก่อนนะ อาจจะให้พี่วินเขาถือให้หรือยังไง ฝากฝากเพื่อนๆรับชมตอนท้ายคลิปด้วย เดี๋ยวมาดูตอน อ่า ถ่ายบรรจุตู้กันนะครับ ตอนนี้เป็นวันเช้าๆนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีโอ้ ซอยนี้เป็นซอยตันนะฮะมันเป็นซอยคล้ายๆซอยคอนโดเขาอะ ข้างในสุดก็จะเป็นคอนโด มันก็จะไม่ค่อยมีรถอย่างอื่น อ่าเยอะแยะนะครับ แต่มันจะมีรถ อ่ามารับส่งเบียร์ตรงนี้ แต่เราอยู่ตรงนู้นมันก็จะไม่เกะกะ แต่มันจะมีรถชาวบ้านนะครับ ที่เขาสัญจรใช้เข้าออกเงี้ยก็ต้องระวังนะครับ ก็ต้องรอบคอบในการเดินหน้าถอยหลังแต่ละเคสก็ต้องรอบคอบให้มากนะครับ เพราะว่า จุดบอดเยอะมากนะครับ รถบรรทุกเนาะ ใหญ่ยาวคนเยอะอย่างนี้นะครับ ต้องระวังให้มากนะครับ ก็จะมีนะรปภเขาช่วยดูอยู่ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าแถวนี้นะอ่ะพี่บอยนะครับ คน control นะฮะคน control ตู้ control คนงานเนี่ยก็ จัดการให้เพื่อนๆดูนะผมเดินทางเข้ามาไกลขนาดไหนเพื่อนๆรอดูตอนถอยออกด้วยนะ เอา นี่คือเคลียร์ให้รถวิ่งได้นะครับฝั่งขวามือ เอาเอาแค่ไหนอ่ะ เอาเอาแค่ไหน พอยัง พอแล้ว มันจะชนหางนะพี่ กำลังขึ้นอยู่นะครับ คันแรก วันนี้ตู้อยู่กับตู้เอเย่นวันไหนะครับ ตู้เป็นนี้คืนท่าเรือคลองเตย อ้าวเต็มแล้วนะครับ ถอยออกนะครับ ฮะ โทรแล้วโทรแล้ว ชวนคุยเดี๋ยวชน <laughs> ชิดซ้ายเยอะเกินไปมั้งเนี่ย โอ้ย ชิดซ้ายเยอะเกินไป เอาแล้วกระจกกระจก อายุป่ะล่ะกระจกเอาเอา เอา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  กระจกไม่พอตุ๊กตามิชลินอีก ถอยยังไงให้มันเบียดซ้ายเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ ก็จะมีพี่เม็กไปดูท้ายให้นะครับ พนักงานของบริษัทนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบหรือว่าถ้าว่ามันมีประโยชน์ก็ฝาก ขอคนละหนึ่งไลค์ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็เดี๋ยวจะรับพิจารณาไหนทำได้เดี๋ยวจะทำให้ก่อนนะครับณวันนี้ที่ผมกำลังถอยรถอยู่นี้นะครับผมได้เปิดเป็นหจก.เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ชื่อลูกสาวนะครับสำหรับใครอยากให้ทำคลิปแนะนำ อ่าที่เราเปิดหจก.ไปเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะมา อ่าแนะนำ ว่าวิธีเปิดหจก.มัน อ่าเริ่มยังไงบ้างต้องทำอะไรบ้างแล้วทำไมผมต้องเปิดหจก.นะครับ มีรถแค่คันเดียวขับเองทำไมต้องเปิดนะครับ เดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้ง่ายแต่ไม่รู้ว่ามีคนสนใจไหมนะครับถ้าสนใจก็คอมเมนต์มานะครับผมจะได้ นัดกันกับแฟนแล้วก็ ทำคลิปบรรยาย หรือแนะนำให้เพื่อนๆนะครับรับฟังรับชมกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ถอยยาวๆนะครับเป็นการเทงซ้ายออกนะครับ เราเดินหน้าเข้านะครับเมื่อต้นคลิปนะ แล้วตอนนี้เราก็ถอยออกนะครับผมจะหันซ้ายหันขวาบ่อยหน่อยต้องกราบขออภัยนะครับมันเป็นชีวิตจริงในการถอยนะ เออต้องหันบ่อยหน่อยนะครับ เผลอเลยไม่ได้เลยแวบเดียวไม่ได้เลยนะครับต้องดูตลอดนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพ จากกล้องโทรศัพท์อีกนิดนึง เดี๋ยวจะมีรถตู้มาให้เขาแซงไปก่อน เทงซ้ายออกนะครับ เปิดเสียงฟังกระจกเอ้ยเปิดกระจกฟังเสียงหน่อย เริ่มชิดซ้ายแล้วนะครับ ไหนอะคนโบกหาคนโบกก่อนนะครับ อ๋อแกบอกให้ไหลไปนะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาที่ที่มาบ่อยๆนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าปกติมันจะต้อง ถอยเข้านะครับแล้วก็เดินหน้าออกรอบนี้นะครับ เดินหน้าเข้าแล้วก็ถอยออก ความยากความง่ายความคิดส่วนตัวผมว่า ถอยเข้าง่ายกว่าเดินหน้าออกจบกว่านะครับ เพราะเวลา เดินหน้าเข้าอ่ะเหมือนจะง่ายตอนเข้าอ่ะแต่ตอนออกอ่ะ มัน มันต้องแบบ เราเดาไม่ได้เราต้องฟังจากเสียงคนโบกนะว่ามันค่อยๆไหลอะไรเงี้ยผมมองก็ไม่ชัดเลยเมื่อกี้นะมองไม่เห็นเขาไปอยู่ท้ายรถเรามองไม่เห็นแต่ถ้า เคสของ ถอยเข้าแล้วเดินหน้าออกช่วงตอนที่ถอยเข้าอ่ะเหมือนว่าเราตั้งลำถอยอ่ะ ตั้งลำแทงเนี่ยแทงซ้ายเนี่ยเราก็ปิดถนนไปแล้วแล้วรถมันก็จะหยุดหมดเราจะเห็นเห็นตอนถอยมันจะสบายใจกว่าประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหนเนาะอันนี้เราเอาตามลูกค้าเนาะลูกค้าให้ให้ทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะเจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาจัดโทเวแล้ว สุริยาบรรทุกสวัสดีครับ เดี๋ยวต้องมาอีกรอบนึงอ่ะต้องจัดโทเวยาวๆไปเลย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย